สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCC วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการรับของฟรีจากกิจกรรมครบรอบ 4 ปีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครเลเวล 150 นะครับผม หรือว่าจะเป็นของสวมใส่ต่างๆนะฮะ จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ก่อนจะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม ไปดูกันฮะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง และมีผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คน เติมบัตร Razer Gold PIN ในราคาพิเศษสุดคุ้ม สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์ richmanshop.com หน้าเว็บมีเมนูให้เลือกมากมาย ชำระง่ายได้หลากหลายช่องทาง มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมสุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรอื่นๆ เช่น Grab Line Tinder ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมในราคาสุดคุ้ม อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ หลังจากที่เพื่อนๆสร้างตัวละครเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ก็ให้เพื่อนๆเปิดหน้าต่างไอเทมขึ้นมาก่อนนะครับ มาดูตรงนี้ว่าเรามีไอ้เจ้าตัวกล่อง Booster Pack หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดในตัวเรามีกล่อง Booster Pack เนี่ยก็โอเคเลยฮะ เริ่มได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดตรงคำว่า Rodex ขวาบนนะครับ สมมุติถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีก็ให้เปิดตรงนี้ก็ได้นะฮะ ไอ้ตรงจดหมายเนี่ยนะครับผม เปิด Rodex มาปุ๊บเนี่ยก็กดตรงคำว่าประกาศนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้กดดูก่อนว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะครับ ก็กดรับมาเลย อันนี้มันคือใบคาฟ้านะฮะ ก็กดรับได้เลยนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นกล่อง Support Pre-Register นะฮะ ที่เราไปลงทะเบียนนะครับ ก็กดรับได้เลยนะฮะ อันนี้อ่ะโอเครับได้หมดนะครับ พอหลังจากรับเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆเปิดไอ้ตัวกล่อง Support Pre-Register ขึ้นมาก่อนนะครับผม เปิดมาปุ๊บ อ่ะเราดูน้ำหนักก่อนนะฮะ น้ำหนักเราเนี่ยจะต้องห้ามเกิน 500 นะครับผมอ่ะถ้าเกิดห้ามเกิน 500 เราต้องเก็บของบางส่วนสักนิดนึงนะฮะ ก็อาจจะเก็บไอ้ตัวพวกยาพวกนี้ไปก่อนก็ได้นะครับผมอ่ะเก็บไปปุ๊บให้มันไม่เกิน 500นะฮะ โอเค 485 นะครับ พอเราได้น้ำหนักที่โอเคแล้วนะฮะ ไม่เกิน 500 ก็ให้เรากดใบ AGI ก็ได้นะครับ จะได้เดินไวนะฮะ ก็เดินเลี้ยวขวาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปจัมป์ตัวละครฟรีเลเวล 150 กันก่อนนะครับ ก็เดินออกมาทางนี้นะฮะ แล้วเราก็เดินตรงไปได้เลยนะครับผมอ่ะเดินมาตรงนี้ปุ๊บเจอสะพานก็ให้กดเข้าได้เลยฮะ กดปุ๊บEnter ไปหนึ่งทีเมื่อสักครู่นะฮะ ก็ให้เราเดินตรงมาเรื่อยๆเลยฮะ ตรงมาตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราจะเจอ NPC จัมป์ตัวละครฟรีนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ คือหลังจากที่เราเปิดกล่องเมื่อสักครู่นี้เราจะมีใบจัมป์ตัวอยู่ตรงนี้นะครับผม และตรงนี้เนี่ยเป็นใบถอดการ์ดใช่ไหมฮะ อันนี้เอาไว้เผื่อเวลาเราใส่การ์ดผิดค่อยไปถอดนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจัมป์ตัวก่อนนะครับผม อ่ะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับผม Jumping Event นะฮะ ก็กดได้เลยนะครับ เลือกหัวข้อ Jumping Level 150 ตอนนี้เนี่ยค่อยๆกดนะฮะ อย่ากดไวนะครับผม เดี๋ยวมันจะไปเปลี่ยนเป็น Rune Knight แทนนะฮะ ก็กดมาตรงนี้ปุ๊บนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเลือกอาชีพที่เราต้องการนะฮะ อย่างเช่นผมเลือก Mintel อ่ะ ก็กดได้เลยฮะ กด Enter ไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ มันก็จะเปลี่ยนให้เรานะฮะ พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะให้ เราอัพ skill point ก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนอัพก่อนนะฮะอัพปุ๊บ กด Apply ไป กดคุยกับ NPC นะครับผมอีกรอบหนึ่งนะฮะกดไปปุ๊บ เดี๋ยวมันจะให้เรากดจนเราเป็นคลาส3นะครับตอนนี้ก็กดไปก่อนนะฮะพอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย job ยังไม่ได้ใช่ไหมฮะก็ให้กดคุยอีกนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ job นี่เราได้ job 50นะฮะก็อัพ skill ให้เรียบร้อยนะครับ พอเราอัพ skill เรียบร้อยก็กด Apply นะครับพออัพเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คุยกับ NPC อีกนะครับผม เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็น High Class ให้นะฮะ พอเปลี่ยนเป็นก็กดอีกรอบนึงเพื่อเอา job นะครับผม กด Enter เราได้ job 70ปุ๊บนะฮะก็อัพ skill ให้ครบนะฮะโอเคหลังจากที่เราอัพ skill ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้เพื่อนๆกดคุย NPC อีกรอบนึงนะครับผม กดไป Enter ปุ๊บนะฮะเขาก็จะเปลี่ยนคลาส3ให้เราแต่เราจะได้เลเวล99ใช่ไหมฮะให้เรากดอีกรอบนึงนะครับผม กดอีกปุ๊บ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผมได้ตัวละครเลเวล150 job 50นะครับก็เดี๋ยวเราอัพ status skill เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปรับของฟรีนะฮะโอเคพอเราอัพ status skill เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะก็ให้เพื่อนๆเปิดหน้าต่าง item ขึ้นมานะครับผมให้เพื่อนๆกดไอตัวกล่อง Booster Pack นะฮะเปิดไปเลยนะครับเปิดไปจนถึงเลเวล150นะฮะเนี่ยมันก็จะไล่เลเวลไปนะครับ60 70กดมาเป็น80ปุ๊บ90นะครับ100ก็กดไปยาวๆเลยฮะ เราก็จะได้พวกยาเอาไว้เก็บเลเวลแบบสบายๆนะครับผมได้สมุดคูณ XP 100ด้วยนะฮะได้ฟรีนะครับใบดงใบ def ก็อยู่ในกล่องนี้นะฮะเพื่อนๆสามารถเปิดกดใบ def ปุ๊บมากด def เวลาไปฟาร์มได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีของฟรีให้เยอะนะฮะพอเราเปิดมาถึงเลเวล150เนี่ยนะครับของที่เราได้หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไอตัวกล่องนี้เป็นกล่องคอร์สฟ้าเก่านะครับผมถ้าเกิดบางท่านเนี่ยไม่ได้ใช้คอร์สฟ้า skill ก็ใช้คอร์สฟ้านี้ได้นะครับหลังจากเราเปิดมาแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนเปิดกล่องไอตัวนี้ด้วยนะครับเป็น Booster Pack 2024 นะฮะ กดไปเลยนะครับไอตัวนี้เป็น Wing 7 วันใช่ไหมเวลาเราเก็บเวลก็จะสะดวกสบายนะฮะ พอเราเปิดเสร็จปุ๊บนะครับผมไอสิ่งที่เราได้มานะฮะเดี๋ยวส่องดูนะครับ ก็จะเป็นพวกหมวก Rivert costume นะฮะแล้วก็จะได้ตัว ticket มานะครับผมก็จะเป็นไอเจ้าตัว Booster Weapon ที่เอาไว้แลกอาวุธนะครับแล้วก็อันนี้เป็น Armor ไว้แลกชุดนะฮะส่วนในตัวนี้เนี่ยมันเป็นเอาไว้เพิ่มช่องตัวละครนะครับผมก็จะเป็นช่องที่เอาไว้เก็บของก็คือช่องตรงนี้แหละนะฮะอันนี้เพื่อนๆเห็น100อันใช่ไหมถ้าเกิดเรามีตัวนี้แล้วเรากดตรงนี้นะครับแล้วกดโอเคเนี่ยมันก็จะกลายเป็น110อันนะฮะถ้าเกิดเรากดหมดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกนะฮะเนี่ยเราก็จะเก็บของในตัวละครเราได้เยอะขึ้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป รับของฟรีกันเลยแล้วกันนะฮะอ๋อลืมบอกเมื่อสักครู่นะฮะไอสถานที่ที่เราจะไปรับของฟรีนะฮะมันก็คือร่างพรนะครับก็ให้เพื่อนเดินลงมา จากเมืองอิสลูดนิดนึงเลี้ยวซ้ายนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปล่างพรนะฮะก็ให้เดินเข้า warp ไปเลยนะครับผม ก็มันจะมี warp ตรงนี้นะฮะก็เข้าได้เลยนะครับพอเพื่อนๆมาถึง map นี้ปุ๊บนะฮะก็ให้เพื่อนไปตรงล่างพรนะฮะก็คือตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเดินไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเคพอเพื่อนเดินมาถึงล่างพรนะฮะถ้าเกิดตรงนี้มันไม่มี NPC นะครับให้เพื่อนเดินเข้าเมืองไปก่อนนะฮะก็คือตรงนี้มันอยู่อีก channel หนึ่งนะครับก็ให้เดินเข้าเมืองไปปุ๊บแล้วก็เดินออกมาอีกรอบนึงนะครับผมกดเดินได้เลยนะฮะกดเดินเข้า warp มาเลยนะครับโอเคพอเข้า warp มาปุ๊บนะครับผมโอ้โหคนเยอะมากๆนะฮะ ก็ให้เพื่อนเดินมารับอาวุธฟรีก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเดินมาสักตรงนี้ละกันนะฮะ NPC รับอาวุธฟรีเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับตอนนี้เนี่ยคนมันเยอะมากนะฮะ มันมอง NPC ไม่ค่อยเห็นนะครับเอาเมาส์จิ้มๆไปแล้วกันนะฮะนี่มันขึ้นมาแล้วนะฮะชื่อ NPC เหมียวเหมียว Booster Shop นะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะก็กดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแลกอาวุธฟรีก่อนนะครับผมกด next ไปนะฮะปุ๊บเราก็เลือกเป็น Booster Weapon นะครับอันนี้ผมเล่นอาชีพ Minstrel สายเวทนะฮะก็ให้เลือกเป็น Archer นะครับเพราะ Archer เนี่ยมันจะแตกเป็น Minstrel กับ Ranger ใช่ไหมฮะก็โอเคเลือก Archer นะฮะ ส่วนสายเวทเนี่ยนะครับผมเราจะต้องใช้เป็นไอตัวกีตาร์ตัวนี้นะฮะเราก็กดดึงได้เลยนะครับผมกดมาเสร็จปุ๊บนะฮะก็ให้เพื่อนๆกด NPC เมื่อสักครู่นี้อีกรอบหนึ่งนะฮะเนี่ยมันชื่อเหมียวเหมียว Booster Shop นะครับ กดมาเราจะเอาชุดเกราะฟรีนะครับผมก็เลือกตรง Booster Armor นะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บ อย่างเช่นผมเล่นสายเวทก็เลือก Elemental นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นสายโจมตีระยะไกลก็เลือกเป็น Range นะครับสายกายระยะใกล้นะฮะก็เลือก Attack ข้างบนนะครับของผมเล่นสายเวทก็เลือกตัวนี้นะฮะ ส่วนอันนี้เป็นสาย buff นะครับผมก็กดไปนะฮะปุ๊บพอกดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนๆกด NPC อีกรอบนึงนะฮะ กดตรงเหมียวนะครับก็คือเราจะใช้พวกเหรียญเนี้ยแลกนั่นแหละนะครับผม กดไปก่อนนะฮะแล้วก็เลือกตรงคำว่า Shadow Equipment นะครับผมก็กด Enter ไปได้เลยฮะตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ตัวเหรียญ Booster Coin ที่เขาให้มาเนี่ยในการดึงคอร์สฟ้าฟรีนะครับเป็นคอร์สฟ้า skill นะฮะเราก็ดึงได้เลยนะครับผม ก็มีเสื้อมีโล่มีรองเท้าแหวนต่างหูนะฮะของเราเล่นอาชีพอะไร Minstrel นะครับก็เลือกของ Minstrel นะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆเล่น Ranger ก็เลือกของ Ranger นะครับแล้วก็กด buy มาเลยปุ๊บนะฮะก็ได้มาที่เรียบร้อยใช่ไหมฮะโอเคก่อนที่เราจะไปตีบวกอาวุธนะครับไปตีบวกชุดเกราะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเรามา off costume กันก่อนละกันนะครับก็ให้เพื่อนกดคลิกที่ costume เราก่อนนะครับผมพอใส่มาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ costume ใช่ไหมฮะให้เพื่อนๆลากเมาส์หา NPC ที่ชื่อว่า Costume Enchant นี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ คนเยอะมากมองไม่เห็น NPC นะฮะก็กด next เลยนะครับผม กดไปปุ๊บนะฮะ Enchant Costume เลือก ส่วนหัวก่อนแล้วกันนะฮะ upper นะครับ มันค่อยๆ off ทีละขั้นนะฮะโอเคของผมเล่นมินเทลสายเวทนะฮะสายเวทก็ต้องเลือกคาว24 2สายกายภาพสาย SRS ใช่ไหมฮะก็ต้องเลือก1นะครับ ผมเล่นสายเวทก็กด off ได้เลยฮะปึ๊บ ใช่เลยนะครับก็คือมันใช้เหรียญ Booster Coin off นี่แหละนะครับผมเราก็กดใส่ไปอีกนะฮะอันนี้มันเริ่ม off แล้วนะครับเดี๋ยวเรา off ส่วนตานะฮะกด NPC ตัวเดิมนะครับผมเลือกไอ้ตรง Middle นะครับผม แล้วก็เลือกเหมือนเดิมฮะหินที่เรา off นะครับผมผมเลือกคาว24 2กดไปนะฮะโอเคต่อไปเราก็ off สุดท้ายแล้วนะฮะก็คือ off ส่วนปากนะครับผมก็กด Enter เหมือนเดิมเลยฮะทำแบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผม กด Enter ไปเลือกหินที่เราต้องการนะฮะ ปึ๊บเสร็จแล้วก็กดว่าใช่นะครับผม เพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นการเสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือเราได้ตัวส่วนหมวกออฟอาชีพมาเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวในส่วนของตรงมัฟเนี่ยมันจะได้ตอนเลเวล170นะครับก็มาออฟที่ NPC นี้เหมือนเดิมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราใส่ costume ฟรีก่อนนะฮะปึ๊บแล้วก็ Shadow ฟรีนะฮะ คราวนี้เนี่ยให้เพื่อนๆย้อนกลับมานะครับแล้วเปิดกล่องไอ้ตรงที่เราดึงมาเมื่อสักครู่นี้มันเป็นชุดเกราะนะครับเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ให้เรากดส่องได้เลยฮะ กดขยายปุ๊บ โอเคเรียบร้อยแล้วก็อันนี้จะเป็นชุดฟรีนะครับผมก็กดใส่ได้เลยฮะอันนี้ก็จะเป็นอาวุธฟรีนะครับ โอเคเพียงเท่านี้เราก็จะได้ของฟรีแต่ยังไม่เสร็จนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดเนี่ยจะไปใช้เซต guest ที่เดิน quest นะครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องตีบวกนะฮะแต่ถ้าเกิดท่านใดแบบว่าขี้เกียจไปเดิน quest นะครับวิธีตีบวก10ก็ง่ายมากๆเลยนะฮะให้เพื่อนๆเปิดมาตรงนี้นะครับแล้วเลือกไอ้ตรงกระดิ่ง Booster Call นะครับกดมันมาปุ๊บนะฮะ NPC จะขึ้นมานะครับก็ให้เพื่อนๆกด NPC แล้วก็เลือกว่าเกี่ยวกับ Booster Coin นะครับผม แล้วก็ร้าน Booster Coin นะครับ หลังจากนั้นจะมีร้านขึ้นมานะฮะให้เพื่อนๆดึงกล่องนี้มานะครับมันจะเป็นกล่องที่เอาไว้บวกชุดเกราะมัฟแล้วก็รองเท้านะฮะดึงมาทั้งหมด3อันนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญ Booster Coin เนี่ยนะครับทุกคนมีเหลืออยู่แล้วนะฮะก็ดึงมาได้เลยนะครับพอดึงมาเสร็จปุ๊บนะฮะถอดชุดก่อนนะครับผม ถอดมาแล้วก็กดตรงกล่องนะครับแล้วก็กดใส่ได้เลยฮะปุ๊บเราก็จะได้บวก10นะฮะกดมาปุ๊บแล้วก็กดอีกปุ๊บนะครับผมเพียงเท่านี้ก็จะได้ของฟรีบวก10นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปตีบวกอาวุธกันนะครับผมให้มันได้บวก13นะฮะพอเพื่อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเพื่อนๆจะเห็น NPC เนี่ยตัวนี้มันชื่อว่า Booster Weapon นะครับผมไอตัว NPC นี้นะฮะ ลองลากเมาส์มาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดได้เลยฮะปุ๊บเขาจะบอกว่าเราต้องการตีบวกใช่ไหมนะครับเราก็กดตีบวกไปเรื่อยๆเลยฮะ ตัวนี้เนี่ยมันจะตีบวกไม่แตกนะครับผมตีบวกไม่แตกแล้วก็ไม่ลดขั้นนะฮะแนะนำให้เพื่อนๆเอามากด F1 นะครับเราจะได้ตีแบบว่าอย่างต่อเนื่องนะครับผมพอเวลามันตีเสร็จปุ๊บมันจะถอดอาวุธใช่ไหมฮะแล้วก็กดใหม่กดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะบวก ได้13นะครับบางคนถามว่าบวก13ยากไหมไม่ยากผมลองแล้วนะฮะโอเคเราได้บวก13เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ คราวนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะถามว่าเราจะออฟอาวุธฟรียังไงนะฮะโอ้เนี่ยตีแป๊บเดียวก็ได้บวก13นะฮะใช้เหรียญไม่เยอะนะครับผมวิธีออฟอาวุธฟรีเนี่ยนะฮะก็ ถอดอาวุธมาก่อนนะครับแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยกดไอตัวกระดิ่ง Booster Call นะครับ แล้วก็กดที่ NPC เลยฮะ กดปุ๊บเราจะเข้าร้าน Booster Shop นะครับผม กดมาแล้วนะฮะBooster Shop มันมีของให้เราเลือกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากลด delay นะครับผมหรือขวด EXP นะฮะแต่สิ่งที่เราต้องการเลยคือออฟใช่ไหมฮะแล้วผมเล่นสายเวทก็ต้องเลือกออฟเป็น Magician นะครับผมก็เลือกได้เลยฮะส่วนเพื่อนๆที่เล่นสายกายนะครับผมก็เลือกไอตัว Physical นะฮะอันนี้ของผมสายเวทนะครับกดมาแล้วก็ให้เพื่อนๆกดตรงเม็ด Magical นะครับผม แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยปุ๊บเพียงเท่านี้เราก็ได้ออฟแล้วโอ้โห ได้ออฟ Dragon ด้วยนะฮะเอาไปเก็บเลเวลมังกรโอ้โห 17% ดีเลยนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วของฟรีนะฮะ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับของฟรีเราก็จะมีอาวุธบวก13ฟรีชุดบวก10ฟรีนะครับสำหรับคนไม่อยากจะไปเดิน quest 17.1 นะฮะส่วนในตัว Shadow นะครับเราก็จะได้ฟรีหมดนี้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอเลเวล170เนี่ยเราจะได้ตัวคอร์สหลังฟรีอีกนะฮะที่ออฟหินอาชีพได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆไปต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการแนะนำการทำ quest ที่เป็น quest รายวันที่สำคัญมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดเลยก็ว่าได้นะครับผมอ้อผมลืมบอกไปนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้เติมไอตัวโค้ดตัวนี้รับตัวละคร Hi-Class Level 99/70 ฟรีอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะฮะเดี๋ยวตัวโค้ดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมโค้ดตัวนี้เนี่ยพอเราเติมแล้วนะฮะเวลาเราอยากจะปั้นตัวใหม่ใน ID เรานะครับอันนี้คือเราจำ150มาแล้วใช่ไหมฮะแต่เราอยากจะปั้นตัวใหม่นะครับเราก็เอาโค้ดตัวเมื่อสักครู่นี้นะฮะเติมเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มารับตรงโลเด็กนะฮะแต่ต้องเน้นว่าเป็นตัวใหม่นะครับเพื่อนๆอย่าเอาตัวนี้ที่เลเวล150มารับนะฮะโอ้ไม่ได้นะครับผมต้องรอเพื่อนๆปั้นตัวใหม่นะฮะพอปั้นตัวใหม่มาค่อยรับไอ้ตัว99แล้วก็ไปจ้ำตรงไอ้ที่เราไปจ้ำช่วงต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะก่อนจะจากกันไปฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง NCC ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ